สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมในวันนี้ตะไพเนี่ยก็จะพาทุกคนเนี่ยไปเล่นเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Escape from the Scary Ghost นะครับทุกคนหรือถ้าเกิดว่าแปลเป็นภาษาไทยเนี่ยก็คือจะแปลว่าหลบหนีจากสถานที่ที่มีผีสุดน่ากลัวเนาะทุกคนเห็นด้านหลัง background ของเราไหมบอกเลยนะครับทุกคนว่าน่ากลัวมากเลยเนาะเฮ้ยน่ากลัวสมชื่อเลย โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะเล่นเกมนี้ให้ทุกคนดูกันนะครับก็เรื่องราวจะเป็นยังไงเนี่ยก็ไปดูกันพร้อมกันเลยเนาะเอาเป็นว่าแบบนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครอยากเล่นเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะทำการทิ้งลิงก์ map แล้วก็ชื่อ map ไว้ใต้ล่างคลิปเลยนะครับไปดูกันได้เนาะ
โหพี่ครับมันดูน่ากลัวมากเลยอะผมไม่กล้าเล่นอะ
เล่นเถอะเราไม่เคยเล่นแบบไหนที่มันดูน่ากลัวเลยนะเนี่ย
เออก็ไม่เอาอะไม่ชอบ
อู้ โอ้โห
ฉันสะดุ้งเลยค่ะเมื่อกี้นี้เปิดมาถึงเนี่ยเจอไอ้นี่ดักหน้าเลยอะโอ้ยพี่ครับบรรยากาศมันดูน่ากลัวมากเลยอะเนี่ย
เฮ้ยเล่นไปก่อนเถอะนะไม่มีอะไรหรอกไอ้พวกนี้มันแค่กระโดดยองยองยองเฉยๆอะ เออ
นี่เธอมากับฉันหน่อยสิไม่เอาฉันไม่กล้า
แล้วเมื่อกี้ใครกระพริบกระพริบมัน
เธอมาเถอะฉันไม่อยากไปคนเดียวอ่ะไม่เอาฉันกลัวจะตัวสั่นหมดแล้วฉันไม่กล้าไป
ไปที่รูปปั้นนะครับทุกคน
เออผมต้องไปจริงๆเหรอเนี่ยผมไม่กล้า
ไปเถอะไม่มีอะไรหรอก
รูปปั้นรูปปั้นนี่มันอยู่ตรงหน้าเราหรือเปล่าเนี่ย อะไรอ่ะคุณจะเป็นคนต่อไป
เฮ้ยเขาก็แค่หลอกเรานี่ลูกหลอกให้เรากลัวเฉย ไม่ไม่ควรจะลงไปนะอย่าลงไปเลยอย่าไปคุยกับมัน
อ้า โอ้พระเจ้าอ้า แย่แล้วฉันจะหาทางออกไปจากที่นี่ยังไงดีเนี่ย เฮ้ยหมายความว่าไงอะเธอก็พวกเราน่ะโดนจับมาที่นี่ยังไงล่ะคุยกับรูปปั้นนั้นเสร็จเนี่ยมันก็พาเรามาตรงนี้เลยดูสิบรรยากาศน่ากลัวชะมัดเฮ้ยน่ากลัวจริงๆอะแหละ ฉันไม่อยากอยู่ที่นี่แล้วพี่คะพี่พอจะช่วยผมหน่อยได้ไหมอะ
นายลงมาเร็วนายจะไม่สามารถที่จะหนีไปจากที่นี่ได้เด็ดขาดหรอกนะ
โอ้ยพี่ครับนี่เป็นความผิดของพี่คนเดียวเลยเนี่ย
อะไรกันจะมาโทษฉันทำไมเนี่ยฉันไม่ได้ผิดซะหน่อย เฮ้ยนายลงมาแล้วไม่มีอะไรหรอกน่าเขาก็แค่อยากเล่นสนุกกับเราหรือเปล่า
แต่ผมดูทรงนี้เนี่ยไม่น่าจะสนุกแล้วมั้ง
แกตายแน่แกตายแน่
อะไรเนี่ยเออพวกพี่น่ากลัวจัง
แกไม่สามารถที่จะหนีออกไปจากที่นี่ได้หรอกนะ เฮ้ยตลกหรือเปล่าเนี่ยรู้หรือเปล่าว่ามาแกล้งกันอย่างนี้เนี่ยไม่ตลกนะจะบอกให้ฉันไม่กลัวผีหรอก
แต่ผมกลัวไง
อ้ายฉันจะบอกอะไรให้นะว่าอยู่กับแม่แกเนี่ยแกจะขี้ขลาดก็ได้แต่อยู่กับฉันเนี่ยอย่าขี้ขลาดเลยดีกว่า
อ้า
อ้ายอะไรแค่นี้ทำเป็นกลัวปะโถเอ้ย
ก็มันน่ากลัวจริงๆอะ แกไม่สามารถที่จะหนีไปจากที่นี่ได้หรอกนะแกจะต้องติดที่ไปตลอดไป เออคำพูดเขาดูน่ากลัวพี่พี่คิดว่าเขาพูดจริงหรือเปล่าเนี่ยผมว่าเขาไม่น่าจะล้อเล่นแล้วอะ
เขาล้อเล่น บนโลกใบนี้ไม่มีผีหรอก
อ่าพี่ไม่เชื่อเรียกว่าบนโลกใบนี้มีผีอะ
พี่ไม่เชื่อพอพี่ไม่เชื่อพี่ก็ไม่กลัวไงเพราะพี่รู้แล้วว่ามันไม่มี
อ๋อแต่ผมว่ามันมีอ่ะโอ้พระเจ้าโอ้พระเจ้าจะหนีไปจากที่นี่ยังไงดีเนี่ยทุกทางมาปิดล้อมฉันไปหมดแล้วจะก็ต้องติดที่ไปต่อไปกันเหรอ เฮ้ยพี่ครับเขาพูดอะไรอ่ะ
ไม่รู้สิรู้สึกว่าจะมีผู้หญิงคนนึงเนี่ยต้องการขอความช่วยเหลือนะ
อ้าวเขาหายไปแล้วอ่ะ
อ้าวทุกคนครับก็หายไปแล้วเนาะตอนนี้คือไม่รู้เหมือนกันนะว่าหายไปไหน
เอ้ยพี่ครับรู้สึกว่ามันจะเกิดใหม่นะ
ฉันเกิดใหม่เพราะฉันตายไงเล่า
ฮะ ตายกันเหรอ
ด้านหน้าน่ะมันมีตัวอะไรก็ไม่รู้ รีบเพ่นเลยจ้ะถ้าเปิดประตูเสร็จเนี่ย
เออ จะไปดีไหมเนี่ย
มันน่ากลัวมากเลยนะฉันไม่กล้าไปเลย
เอ๊ะแม่จ๋าอ้า
โอ้โหตกใจหมดไอ้บ้า
พี่ยังจะหัวเราะอีกเหรอเนี่ยผมตายนะ
และทีนี้เอายังไงเดี๋ยวครับทุกคนโอ้โหตรงนี้คือเหมือนกับว่าเราต้องวิ่งหนีผี
อ้าวเข้ามาแล้วหนีเอาตรงนี้มันทางตันโอ้
โอ้โหมันคือทางตันไอ้บ้า แล้วมันต้องไปทางไหนเนี่ยครับทุกคนแม่งเอ้ย
เอ๊ะดูลาดราวก่อนดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยวสิอ้าอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ้าเดี๋ยวแกจะมาตอนไหนเนี่ยฉันยังไม่ได้ยื่นหน้าไปเลยนะ
วิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็ว
อ้ามันทางตันนี่หว่าตรงนี้อ้าเดี๋ยวอ่ะ
คุณตายแล้ว
รอบนี้พี่สัญญานะว่าจะไม่ทาผมตายแล้วอ่ะ
โอเคสัญญารอบนี้แกต้องวิ่งไปประตูแรกสุดเลยนะไม่ใช่ประตูที่สอง
โอเคผมวิ่งไปแล้ว
อ้าวรู้สึกว่าผีมันติดนะครับทุกคนสวยเลยพันนี้บอกเลยนะครับว่าหวานเจี๊ยบ
อ่ะ อันนั้นไม่ใช่ตัวจริงใช่ไหมอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เอ้ยต้องไปทางไหนเนี่ยผมลงหมดแล้วอ่ะ
อ๋อตามลูกศรไปตามลูกศรไปมีลูกศรอยู่นะครับทุกคนเย้ผ่านแล้ว
โอ้ยพี่ครับเล่นตั้งกี่รอบเนี่ยกว่าจะผ่าน
อย่างน้อยเราก็ผ่านนะ
เออด้านล่างมันมีสารกัมมันตภาพรังสีด้วย หรือว่าจริงๆแล้วคนพวกนี้เขาเป็นคนแต่ว่าเขาโดนสารกัมมันตรังสีเขาก็เลยกลายพันธุ์
นี่คือจะแรปแล้วใช่ไหมเนี่ยคือจะแรปแล้วใช่ไหม
เออใช่ผมจะแรปแล้ว
พูดคำว่าสารกัมมันตภาพรังสีให้ช้าๆหน่อย
สารกัมมันตภาพรังสี
เออ สารกัมมันตภาพรังสีนะครับเกิดจากโปรตอนและนิวตรอนเนี่ยมีจำนวนอยู่ไม่สมดุลกันเนาะมันก็เลยแบบว่าต้องแผ่ออกมาให้มันเป็นกลายเป็นให้สลายเป็นธาตุใหม่มัน
บายพี่ครับมาช้าหน่อย
<laughs> ที่ฉันจะสาระอ้าว ทีพอจะสาระแม่งคือแบบต้องมาแบบเจออะไรอย่างนี้ตลอดเลย
โอ้ยพี่ครับคนเขามาดูพี่เล่นเกมนะไม่ได้ดูพี่มาสอนอะไรทั้งสิ้นน่ะ
โอ้ยก็พี่อยากสาระไงคนดูจะได้แบบว่ามีความรู้หน่อยเวลาแบบว่ามีผู้ปกครองแบบเห็นว่าแบบเออเนี่ยนะเด็กเขาดูช่องพี่เนี่ยเขาจะได้รู้ไงว่าเออเนี่ยช่องนี้ก็มีสาระเหมือนกัน
เออแต่ตอนนี้ผมไม่แคร์อะไรแล้วอ่ะผมว่าตรงนี้มันต้องมีผีแน่เลยอ่ะเฮ้ยประตู ประตูปิดไปแล้วอะครับพี่ผมกลัวจัง เออ มันจะมีตัวอะไรหรือเปล่าเนี่ยน่ากลัวจัง
อย่าอุ้ย ไอ้บ้า เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะตรงนั้นมีผู้หญิงคนหนึ่งด้วย
อ้าวหายไปแล้ว อ้าผีหลอกหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยอะไรเนี่ยมีโครงกระดูกแล้วอะไรอ่ะ
โต้ตอบกับกระดูกตรงนั้นสิเขาอยากคุยกับนาย
คุยแล้วอ้า ทำไมคุยแล้วเป็นอย่างนี้อ่ะ
นี่สุดหล่อกลับมาก่อนสิได้ข่าวว่าอยากคุยไม่ใช่เหรอ
ไม่ไม่ผมไม่อยากคุยกับโอ๊ยตกใจหมดไอ้เจ้าบ้าเอ้ย พี่ครับเขาตามมาแล้วอ่ะ
หนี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 
หนีไปที่ไหนอะทีเนี้ยโอ้พี่ครับไว้ชีวิตผมเถอะนะผมยังไม่อยากตายผมยังไม่อยากตายที่โปรดเถอะครับปล่อยผมไปเถอะ
ตอนนี้นะครับทุกคนคือเราต้องหาทางออกเนาะแต่ว่าทางออกเนี่ยคือไม่รู้อยู่ไหน
อ่ามันต้องไปไหนเนี่ยตรงบ่อตรงนี้มันลงไปไม่ได้ครับพี่
ก็มันไม่ใช่ทางออกไงเราต้องหาทางอื่น
รีบหาเถอะก่อนที่เจ้านั้นมันจะมันจะมาหาผมอะ
ตอนนี้คือมันติดไปไหนเราก็ไม่รู้ครับทุกคน
เอ๊ะแล้วจะทำยังไงดีอะทีเนี้ย
ก็ต้องหาใหม่ไง เดินมั่วไปก่อนเผื่ออาจจะเจอทางก็ได้
อ๋อก็ได้เออหวังว่ามันจะไม่โผล่มานะ อ๋อน่ากลัวจริงๆเลย
วิ่งไปครับทุกคนตอนนี้เนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะว่า มันจะมีแค่ตัวเดียวหรือเปล่าวิ่งไปก่อนวิ่งไปก่อนอุ้ยตกใจหมดไอ้บ้าเอ้ย
โอ้ยผมไม่อยากอยู่ที่นี่แล้วอ่ะ
เฮ้ยนั่นไงป้ายหลบหนีป้ายหลบหนี
ไปทางออกไปทางออกเย้โอ้ยเจ้าผีบ้าฉันหันหลังอยู่มองไม่เห็นฉันหรอกอ่ะเปิดยังไงอ่ะ
ใช้กุญแจใช้กุญแจกุญแจเออ โอ้ย หายวางไป ด่านเมื่อกี้คือน่ากลัวมากแต่ด่านนี้คือแบบมันเป็นด่านที่แบบผีมันออกแนวแบบเก้าๆนะครับทุกคนแต่คือแบบมันก็น่ากลัวจริงๆแหละเออ ถ้าเล่นไปนะ ก็หนุกดีครับทุกคน
ผมควรจะลงไปดีไหมเนี่ยทางด้านหน้ามันดูแบบดำๆยังไงก็ไม่รู้อ่ะอ้า ผมว่าให้ปลอดภัยเออนั่นไงว่าแล้วเชียวอ๋อโดนเสียบเลย
โอ้โหคือเราต้องกะจังหวะดีครับทุกคนไม่งั้นเนี่ยคือ
ได้ทะลุได้ทะลุอ่า ทะลุหนังผม
คือเราต้องเบรกให้มันดีๆอ่ะ
ไม่ต้องเบรกหรอกผมว่าผมโดดเลยดีกว่าแล้วก็เดินไปเลย ผมไม่โง่หรอก
เออฉลาดครับทุกคนฉลาดไม่ต้องไปเบรกแตกอยู่เนาะเดินดีกว่าถ้าช้าแต่ได้พาเล่นงานครับทุกคน
ฮึบ ฮึบอย่าตกนะพี่ผมไม่อยากโดนหนามเสียบแล้วอ่ะ
โอเคโอเคฉันสัญญาแล้วว่าฉันจะไม่ทำให้แกตายนะโอเคไหม
เออพูดได้จริงนะครับ
ตอนนี้รู้สึกว่าเพื่อนของเรานะครับทุกคนที่มาร่วมทางกับเราเนี่ยคือตอนนี้คือเริ่มหายหมดแล้วเนาะ
คงจะมีไม่กี่คนนะที่มาไกลอ้ามพี่จ๋าอ้าว
เอาเราไม่ตาย เราไม่ตายครับทุกคน
โอ้ยพี่ครับเราไม่ตายเพราะว่าความผิดพลาดแล้วก็ความไม่เช็คของคนสร้างแมปนะ
เออเรารอดเพราะความไม่รอบคอบของคนสร้างแบบครับทุกคน <laughs> ขอบคุณสำหรับความไม่รอบคอบนะครับ รู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยคือเราก็ไปไกลนะครับทุกคนคือก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทางหน้าเนี่ยก็จะให้เราเจออะไรอีกหรือเปล่าเนาะ
แบบนี้ก็ทำออกมาดีเลยนะว่าไปอ่ะ เฮ้ยพี่จ๋าหน้ามันอะไรอีกเนี่ย
เราก็ไม่สามารถจะอธิบายได้นะครับทุกคนว่ามันคืออะไรเนาะอาจจะเป็นเรเซอร์หรืออาจจะเป็นสัมภเวสีอะไรก็ก็แล้วแต่
เออมันคืออะไรอะผมก็ไม่รู้
อย่ารู้เลยดีกว่าที่แน่เนี่ยคือจะเป็นอะไรเราก็ตายกันนั่นแหละ
เฮ้ยพี่ครับตากันน่ารู้สึกว่ามันจะมีให้เรา หนีผีอีกแล้วอะ Ghost Camp สาม
Ghost Camp เนี่ยก็คือ ต้องวิ่งจุกผีครับทุกคน
โอ้โหพี่ครับตากันหน้ามันดูมืดมากเลยอะผมไม่กล้าไปแล้วอะ
นายต้องกล้าเพื่อนนายต้องกล้า
อ้าวเดี๋ยวสิประตู
ประตูปิดไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าเพิ่งปิดสิ อ้าวเปิดไม่ได้แล้วโถเอ้ย อ้าว
มันเปิดเลยครับมันเปิดให้เราแค่รอบเดียวครับทุกคนเหมือนมันเหมือนเหมือนมันจี้ให้เราว่าเราต้องไปอ่ะเออ
ก็ได้ผม reset ก็ได้ปะโถเอ้ย แหมไม่คิดจะให้เวลาเตรียมตัวหน่อยเหรอ
เออเกมเปิดก็เปิดไปเลยแหละ
พี่จ๋ามันมืดมากเลยเนี่ยมันไม่มีตัวอะไรใช่ไหมอ่ะ
ค้นหาตุ๊กตาเพื่อรับคีย์การ์ดครับทุกคน คือเราต้องหาคีย์การ์ดเนาะรู้สึกว่ามันจะมี bedroom หนึ่ง bedroom สอง bedroom สามอยู่เนาะ ซึ่ง bedroom เป็นห้องนอนน่าจะมีตุ๊กตาแหละ
ฮะ โอ้ยน่ากลัวจัง เออ หาตุ๊กตาเหรอ มันต้องอยู่แถวเตียงนอนสิถ้าเกิดว่ามันเป็นห้องนอนอ่ะ ไม่มีใครวางไว้ที่พื้นหรอก
ใช่แล้วครับทุกคนตุ๊กตาเนี่ยไม่มีใครวางไว้ที่พื้นหรอกเนาะส่วนใหญ่เด็กสมัยก่อนเนี่ยเกิดชอบเอาตุ๊กตามาเป็นบอดี้การ์ด <laughs> บอดี้การ์ดกันผี คือเราอ่ะจะนอนหันเข้ากำแพงแล้วเราจะเอาบอดี้การ์ดอ่ะไว้ตรงตีนไว้ตรงข้างๆเรา <laughs> เป็นเสมือนกับบอดี้การ์ด <laughs> ตลก มีใครเคยทำบ้างก็ไปก็เคยทำเพราะว่าตอนเด็กเคยไปก็กลัวผีตอนนี้คือไม่กลัวละ พอดีเป็นคนแบบไม่เชื่อครับทุกคน
ทางด้านบนนะมีเราขึ้นไปแต่ผมว่าเราควรจะไปตรงห้องที่สองก่อนนะครับ ห้องที่สองน่าจะมีตุ๊กตาแหละมั้ง เอ๊ะ เข้าดีกว่าเฮ้ย นั่นหรือเปล่าตุ๊กตาเออ
อ้าวเป็นตัวนี้เหรอเนี่ยต่อไปก็นึกว่าเป็นตัวเป็นสองตัวนี้
เออ เฮ้ยอ้าโอ้โหน่ากลัวมากน่ากลัวจะมัดเลย
โอ้โหรอบนี้แม่งเป็นผีตุ๊กตารุมรุกครับทุกคน
เออตัวโคตรใหญ่โอ้ยตกใจหมดไอ้เจ้าบ้าเอ้ย เออผมเอาผมตรงนี้มันไม่ใช่อ่ะ แย่แล้วสิเออถ้าผมลงไปผมจะวิ่งผมจะวิ่งฝ่าเข้าไปยังไงทีเนี้ย
เราน่าจะต้องวิ่งฝ่าเข้าไปแหละครับทุกคน จังหวะนี้เนี่ยคือเหมือนเจ้าตัวนี้เนี่ยมันกำลังติดอยู่ตรงนี้เนาะทั้งนั้นเนี่ยคือ นับสามสองหนึ่งลงไปเลยนะสามสองหนึ่งไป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 
ไม่กล้า
ไปเถอะมันติด
แล้วก็ได้เออ โอ้มันตามมาแล้วครับพี่มันตามมาแล้ว
ไม่ทันไม่ทันไม่ทันมันติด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 แน่นอนครับทุกคนเออมันไม่ทันครับทุกคนมันติดเรียบร้อย
เออมันไปไหนแล้วอ่ะ อยู่ด้านหลังหรือเปล่าเนี่ย
ไม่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 มันอยู่ด้านล่างนี่แหละ
อ่ะแล้วมันไปไหนอ่ะ
อย่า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 ไปสนใจมันเลย
โอ้ยตกใจหมดไอ้เจ้าบ้า เออโอเค ใส่ตุ๊กตาเพื่อรับคีย์การ์ดแล้วก็จากนั้นก็ลงไปเลย โอ้ยประตูบ้าเอ้ยรำคาญเว้ย
แม่ประตูเกมนี้นี่คือน่ารำคาญเนาะ
นั่นน่ะดิครับอ้าวอะไรเนี่ย
อ๋อเราต้องกระโดดครับทุกคนกระโดดสูงๆเลยลูกกระโดดสูงๆเลย
แม่คุณเป็นพี่ผมไม่ใช่เหรอคุณไม่ใช่แม่
เอาขอโทษทีแอบคนภาคก็ลืม
อย่าลืมสิครับมันหลุดนะเนี่ย
โอเคไปครับไป
โอ้ยอ้า ระวังน้ำโอ้ พี่ครับ
พี่ขอโทษพี่ไม่ทันสังเกต
โอ้พี่ครับอย่าให้ผมตายนะผมไม่อยากตายแล้วอะ
โอเคโอเคกระโดดครับทุกคนต้องกระโดดเนาะโอ้ด้านล่างมีหนามด้วย
อ๋อพี่ครับผมไม่อยากตายนะ
โอ้โห มันยังไม่หมดอีกเหรอเนี่ย เป็นอ็อบบี้ที่ก็นานพอตัวนะครับทุกคน
ด้านล่างมีลาวาด้วย ที่นี่เนี่ยมันนรกของจริงเลย อย่าบอกนะว่าที่ฉันมาถึงเนี่ยมันไม่ใช่โลกที่นี่แล้วอ่ะมันต้องเป็นโลกไหนก็ไม่รู้อ่ะ โอ้โหแล้วดูหน้าที่ผมไม่กล้าไปแล้วแบบเนี้ยผมไม่อยากตัวขาดสองท่อนนะคะพี่
เฮ้ย นายไม่ตัวขาดแน่นอนถ้าเกิดว่านายเนี่ยกล้า ที่จะไป
กล้าที่จะไปหรือว่ากล้าที่จะตายกันแน่ล่ะครับพี่
กัดจังหวะนี้ครับทุกคนแล้วก็ แล้วก็
อ่าไป อ้า โอ้มันไม่ถึงอ่ะ
ไม่ได้โดนสับก็ทุกคนโดนลาวาเผาตาย อ่ะอ่ะอันสุดท้ายอันสุดท้ายแล้วอันสุดท้ายแล้ว
เออโอ้ยอันต่อไปมี Ghost Camp อีกแล้วเหรอเนี่ยอันนี้ที่สี่นะ
อันที่สี่น่าจะเป็นอันสุดท้ายเหรอมั้งรู้สึกว่ารอบนี้เนี่ยจะมีอาวุธมาให้เราด้วยเนาะ
อย่าบอกนะว่าผมต้องสู้กับมันน่ะข้าพอจองเวทดัน หาภาษาอะไรเนี่ยโอ้
มันคือผีอินโดนีเซียครับทุกคนต้องไปไปหาข้อมูลมาแล้ว
ใช่เจ้าคือผีอินโดนีเซีย แล้วแกจะไปไหนไม่ทราบฮะ แล้วยิงอะไรใส่ฉันเนี่ยก็ยิงไอ้นี่ใส่แกไงเล่าโอ้ พี่ครับมันตามมาแล้วอย่าโดดสิอย่าโดดโอ้เป็นผีองกอยยังไงเนี่ย
ไม่ใช่ผีกองกอยหรอกเขาเรียกว่า spam jumper
สงสัยจะชอบเล่น เอ็ม ทู ละมั้ง
โอ้โหทุกคนมันง่ายได้เลยกันนี้ครับทุกคนบอกแล้วว่าเกมนี้เนี่ยไม่ยากครับทุกคน
อะ
ให้ฉันไปส่งนะรับรองรับรองนะว่าเนยจะปลอดภัยแน่นอน
อ่าพี่จ๋าพี่ดูด้านหน้าดิมันมีใครก็ไม่รู้ด้วยอ่ะ
ไม่ต้องกลัวนะเดี๋ยวพาไปส่งจ้า โอ้โห นี่คือมายันแบบขึ้นรถเลยเหรออ้าวถึงแล้วค่ะสุดหล่อด้วยความยินดีจ้า
เฮ้ยขอบคุณนะครับแต่ทีหลังไม่ต้องก็ได้ ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยผมเดินเองดีกว่า แต่รู้สึกว่าเราจะรอดแล้วแฮะ
นี่ก็คือบรรยากาศของผู้ชนะนะครับทุกคน คือเรามาอยู่ในที่ที่แบบว่าเป็นตลาดอะเนาะตลาดที่ไหนก็ไม่รู้ครับทุกคน
แต่ที่แน่เนี่ยไม่มีคนเลยอ่ะบรรยากาศก็น่ากลัวอยู่ดีแหละ
โอเคครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบนะครับก็ช่วยฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับนี้นะครับใครอยากเล่นเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะทำการทิ้งลิงก์ map แล้วก็ชื่อ map ไว้ใต้ล่างคลิปเลยนะครับใครอยากเล่นไปดูกันได้เนาะสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนครั้งต่อไปจะเป็นคลิปอะไรเนี่ยก็ติดตามกันไว้นะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนไปละบ๊ายบาย